สวัสดีครับ สกายเทคชอป Presentation เรามาทำความเข้าใจในเรื่องของการอ่าน Data Data List นะครับในตอนที่ สาม นะครับของ Toyota Hilux วีโก้ นะครับปี สองพันสิบสี่ นะครับนะครับจากตอนที่แล้วนะครับเราอธิบายในส่วนของหน้าที่สองนะครับ ตอนนี้เรามาดูหน้าที่สามนะครับทั้งหมดนี้จะมีอยู่ประมาณร้อยกว่ารายการนะครับนะครับ Common Rail Pressure Sensor สอง นะครับ หัวข้อ สี่สิบสอง คือ Fuel Pressure ความดันเชื้อเพลิงความดันความดันรางนะครับ ตัวนี้อ่านได้ สามร้อยสี่สิบสาม บาร์นะครับ ตัดเลขศูนย์ สองตัวท้ายนี้ออกนะครับ ตัวนี้อ่านเป็น Common Rail Pressure Sensor สอง นะครับ จริงๆ Sensor สอง นี่ไม่มีนะครับ มี Sensor เดียวนะครับ ตรงนี้ในเครื่องสแกนหรือว่าตัว Data ตรงนี้ก็อาจจะทำเมนูขึ้นมานะครับ แต่ว่าจริงๆ คือค่าตรงนี้ครับ เซนเซอร์มีตัวเดียวนะครับ แล้วก็ค่าที่อ่านเนี่ยก็อยู่จริงๆ ก็อยู่ใกล้เคียงกันนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นข้อผิดพลาดของตัวเครื่องสแกนนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราบางตัวนะครับมีข้อผิดพลาดนะครับ ตอนท้ายๆเดี๋ยวจะอธิบายให้ดูนะครับ เพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ให้เรารู้ว่าอะไรผิดพลาดเนี่ยก็เป็นเรื่องดีนะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ ถัดมานะครับเป็น fuel temperature นะครับ อุณหภูมิน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ อยู่ที่ สี่สิบห้า องศานะครับ ตรงนี้ก็จริงๆก็ไม่ควรจะเกิน หกสิบ หรือ แปดสิบ นะครับ เพราะเกินมากกว่านี้นะครับ การฉีดน้ำมันหรือการชดเชยค่าต่างๆ ก็จะผิดเพี้ยนไปนะครับ โดยโดยโดยเฉพาะกำลังของเครื่องยนต์นะครับ ก็ผิดเพี้ยนไปด้วยเช่นกันนะครับ ถัดมานะครับในเรื่องของ fuel return temperature นะครับ อุณหภูมิน้ำมันเชื้อเพลิงขากลับนะครับ ตรงนี้ ห้าสิบ องศานะครับ ถ้าตรงนี้มีค่าสูงเยอะๆนะครับ ก็ต้องสังเกตให้ให้ดีนะครับ บางทีตรงนี้ค่าสูงเยอะๆมากๆนะครับ ตัวกล่อง อี ซี ยู ก็อาจจะไม่โชว์ค่าโค้ดหรืออะไรขึ้นมาก็ได้นะครับนั้นเราต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้ามีอุณหภูมิขากลับน้ำมันเชื้อเพลิงอุณหภูมิสูงนะครับ หรือว่าตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมีอุณหภูมิสูงนะครับ ก็พึงสังเกตว่าตัวแหวนรองหน้าหัวฉีดเนี่ยอาจจะมีปัญหาก็ได้นะครับ เพราะว่าเกิดการ leak ของตัวเขาเรียกว่า leak ของตัวไอไอร้อนที่อยู่ในลูกสูบอยู่ในกระบอกสูบนะครับ ไหลขึ้นมาจากตัวแหวนรองนะครับ มาผ่านเข้ามาที่ตัวหัวฉีด เสื้อหัวฉีดทำให้ตัวเสื้อหัวฉีดร้อน แล้วก็ส่งผลถึงตัวน้ำมันที่ไหลกลับที่น้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะครับ ไหลกลับไปที่ถังด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ให้เราสังเกตด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ถัดมานะครับเป็น target ปั๊ม เอส ซี วี current นะครับ เป็นกระแสนะครับของ เอส ซี วี นะครับที่ตัวเครื่องยนต์ต้องการนะครับ ค่าสูงสุดเนี่ยก็จริงๆ ไม่ควรจะเกิน พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เป็นค่าที่เขาเรียกว่าค่าที่อยู่ในในเกณฑ์ของเขานะครับ ก็อาจจะอาจจะมากกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ดีนะครับ เพราะว่าตัว เอส ซี วี พอกินไฟเยอะๆขึ้นเนี่ยก็แสดงว่า เอส ซี วี เนี่ย ทำงานได้ไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ตรงนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้ครับพันนี่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับโอเคยิ่งน้อยๆก็ยิ่งดีนะครับแต่ถ้าน้อยมากเกินก็ไม่ดีเป็นศูนย์ก็ไม่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับนะก็เป็นข้อสังเกตให้เรานะครับ แต่ว่า จริงๆแล้วในกล่อง อี ซี ยู เองเนี่ยเขาก็ทำการเขียนโปรแกรมมาแล้วนะครับ ว่าสมมุติว่าเกินไปที่อยู่ที่ สองพัน มิลลิแอมป์อย่างเงี้ย ตัวกล่อง อี ซี ยู เองก็ อาจจะสั่งให้ตัวไฟรูปเครื่องโชว์ได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้ขึ้นอยู่กับตัวของสมองกลที่เขาทำโปรแกรมมาว่าจะทำมาในลักษณะแบบไหนนะครับ นี่ก็ให้เราสังเกตไว้นะครับ ปั๊ม เอส ซี วี Learning Value นะครับ ค่ากระแสไฟฟ้านะครับ ค่า Learning อยู่ที่ สามสิบแปดจุดหก นะครับ คล้ายๆกับเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ Target อี จี อาร์ Position นะครับ ตำแหน่ง อี จี อาร์ ที่ อี ซี ยู สั่งนะครับ หกสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ อี จี อาร์ Close แอล เอ็ม นะครับ แอล เอ็ม คือ Limit แปลว่าค่าจำกัด ค่าจำกัดตำแหน่งปิดของ อี จี อาร์ คือ ศูนย์จุดหก โวลต์นะครับ ปกติตรงนี้นะครับ เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ จะมีค่าแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ห้า โวลต์นะครับ โดยปกติ เพราะนั้นเนี่ยนี่ ศูนย์จุดหก โวลต์ คืออยู่ตำแหน่งที่คล้ายๆกับตำแหน่งที่หรี่นะครับ อี จี อาร์ close limit status สถานะตำแหน่งปิด อี จี อาร์ ก็บอกว่าโอเคนะครับ ก็คือสภาพพร้อมใช้นะครับ ไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไรนะครับ ถัดมานะครับเป็น target booster pressure นะความดัน boost ที่ต้องการนะครับ เก้าสิบแปดจุดหนึ่งแปด นะครับ target คือเป้าหมายนะครับ คือที่ตัวเครื่องยนต์ต้องการนะครับ คือต้องการที่เท่านี้นะครับ boost turbo นั่นนะครับ ถัดมาเป็น วี เอ็น Turbo Command นะครับคำสั่งของ วี เอ็น Turbo นะครับ รอบต่ำก็จะหรี่ นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้ารอบสูงไอ้ตัว ก็เรียกว่าตัว ตัว variable nozzle เนี่ยก็จะกางมากขึ้นนะครับ เพื่อรับตัวไอเสียให้มากขึ้น เพื่ออัดอากาศให้มากขึ้นนะครับ วี เอ็น Turbo Type นะครับเป็นประเภทของ วี เอ็น Turbo เป็นแบบ ดี ซี นะครับ เป็นมอเตอร์ขับแบบ ดี ซี นะครับ ตรงนี้นิดนึงนะครับ ตัว วี เอ็น ที คือ Variable Nozzle Turbo วี จี ก็คือก็คือ Variable Geometry นะครับ แล้วแต่จะใช้นะครับ แต่ว่าหลักการก็คืออันเดียวกันนะครับ ตรงนี้พอ รอบต่ำๆนี้ก็หรี่ก็คือสั่งให้หรี่นะครับ เราต้องไปดูที่รถจริงอีกทีนะครับ ว่าตอนที่เร่งเครื่องตรงนี้ค่าตัวนี้ควรจะลดลงนะครับ เพราะว่าเปิดมากขึ้นนะครับ เพื่อให้ตัวไอเสียเนี่ย มาขับไอตัว ใบพัด แล้วก็ปั่นตัว ไอ ดี เนี่ยเข้ามาให้เยอะขึ้นนะครับ ตรงนี้ควรจะเปิดรับ ให้มากขึ้นนะครับ ค่าตัวนี้ควรจะลดลงนะครับ ทีนี้ก็ต้องไปดูที่ตัวรถอีกที ใช้เครื่องวิเคราะห์นะจับดูนะครับ แล้วก็ลองสังเกตดูนะครับ นะก็ทำให้เรารู้พฤติกรรมการทำงานของตัวเครื่องยนต์แล้วก็ตัวอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ ตัว V N Turbo Max Angle นะครับ องศาเปิดสุดของ V N Turbo นะครับ เก้าสิบเก้าจุดหก นะครับ ก็คือ ร้อย นั่นแหละครับ V N Turbo Minimum Angle นะครับ องศาต่ำสุดของ V N Turbo สี่สิบเจ็ดจุดหก นะครับ ตัว V N เนี้ยปิดศูนย์ไม่ได้นะครับ ยังไงก็ต้องหลีนะครับ ต้องหลีให้มีตัวไอเสียเนี่ยไหลผ่านด้วยนะครับมิฉะนั้นเนี่ยตัวเทอร์โบก็จะไม่หมุนนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีค่าต่ำสุดของเขานะครับ แต่ว่าไม่ใช่ศูนย์ปิดไม่ได้ ปิดสนิทไม่ได้นะครับนะครับ ถ้าเร่งรอบสูงๆนะครับ ตัวตรงนี้ต้องกางขึ้นนะครับ ใบพัดของตัว V N ก็ต้องกางมากขึ้นนะครับนะแต่ว่ายังไงเปิดสุดก็ต้องไม่เกินนี้นะครับ องศาเปิดสุดของเขานะครับนี่องศาปิดสุดของเขานะครับ ตัวเลขตรงนี้อยู่ในย่าน range การใช้งานนะครับ ถัดมาเป็น starter signal นะ สัญญาณการ start รถยนต์นะครับ เราไม่ได้หมุนกุญแจ start มันก็ไม่มีนะครับ แต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยติดไปแล้วนะครับ Neutral position switch signal สัญญาณสวิตช์ตำแหน่งเกียร์ว่างก็ on อยู่ตอนนี้นะครับ เราไม่ได้เข้าเกียร์นะครับ ก็เกียร์ว่างนะครับ Stop light switch ถ้าเราเหยียบเบรกตรงนี้ก็จะเป็น on นะครับ A C signal นะแอร์ระบบแอร์นะครับ ตรงนี้คอมเพรสเซอร์ยังไม่ได้ทำงานก็ off อยู่นะครับ ถ้าคอมทำงานก็เป็น on นะครับ Immobilizer communication นะครับ สัญญาณเรียกว่าการสื่อสารกับระบบ Immo ก็ต้อง on อยู่นะครับ เนื่องจากรถคันนี้มี Immo นะครับ ก็ต้อง on สัญญาณตรงนี้นะครับ หกสิบเอ็ด Check Mode นะครับ โหมดการตรวจสอบของรถยนต์นะครับ ตัวนี้ไม่ได้มีการตรวจสอบอะไรก็ off อยู่นะครับ Complete Part Monitor ระบบตรวจสอบชิ้นส่วนชิ้นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรงนี้ก็คือ Component Test นั่นเองนะครับ ซึ่งอธิบายไปแล้วในเรื่องของ โอ บี ดี ทู นะครับ ตรงนี้ก็บอกว่าพร้อมใช้ available คือพร้อมใช้นะครับ ตัว Component Test ตรงนี้นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของตัว อี ซี ยู นะครับ เครื่อง เครื่องเขาเรียกว่ารถยนต์หรือเครื่องสแกน หรือตัว on board นะครับ ก็จะมีในส่วนของ component test เนี่ย ก็เรียกว่าเป็น configuration อันหนึ่งนะครับ ที่จัดอยู่ให้อยู่ในส่วนของตัวกล่อง อี ซี ยู แล้วก็ตัวเครื่องสแกนรถยนต์ก็จะไปจับตัวนี้ได้นะครับ อ่านค่าตัวนี้ได้ว่าเขาทำการ component test อย่างไร มีความสมบูรณ์อย่างไรนะครับ ตัวนั้นแสดงผลออกมาเป็นคำว่าสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์นะครับนะครับ แต่ว่าไม่ไม่ได้บอกรายละเอียดออกไปว่าเป็นอะไรนะครับ ตรงนั้นนะครับ ตัวนี้ก็บอกว่าพร้อมใช้งานนะครับ Fuel System Monitor นะครับ ระบบตรวจสอบเชื้อเพลิงก็พร้อมใช้งานนะครับ ไม่ได้บอกอะไรนะครับ บางอย่างเราก็ไม่จำเป็นต้องรู้นะครับ หรือเขาอาจจะไม่อยากให้เรารู้นะครับ เขาก็เลยปิดไว้ลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของหน้าที่สามนะครับ ก็พักไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อหน้าที่สี่กันนะครับ สวัสดีครับ